ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทย
สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีและพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลจัดโครงการบรรพชาอุปสมบทและบวชชีพรหมโพธิเฉลิมพระเกียรติณวัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคลพระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระประถมบรมกษัตริยาธิราชแห่งพระราชวงศ์จักรีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีผู้เข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง ราย ผู้เข้าร่วมบวชชีพรหมโพธิจำนวน ห้าสิบสี่ ราย และเนกขัมมะจำนวน สี่สิบห้า ราย และจะประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์และวัดไทยพุทธคยาเมืองคยารัฐพิหารสาธารณรัฐอินเดีย กู้ภัยประจักษ์หนองคายได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากสารวัตรกำนันตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายให้ช่วยเหลือสุนัขที่อยู่ภายในวัดทุ่งอรุณวนารามบ้านเดือตำบลวัดธาตุที่ลำคอของสุนัขมีลวดรัดอยู่ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเป็นที่น่าเวทนาสงสารซึ่งก็สามารถช่วยให้รอดตายได้อย่างหวุดหวิดโดยสารวัตรกำนันหญิงบอกว่าสุนัขตัวนี้มีคนนำมาปล่อยทิ้งไว้ที่วัดได้ประมาณหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ก็ปกติดีหลายวันมานี้ได้ยินเสียงสุนัขร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นที่น่าสงสารพอมาตรวจดูจึงพบว่ามีลวดรัดคออยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไร บรรยากาศที่ประตูด่านจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมเจ้าหน้าที่กัมพูชายังคงเปิดประตูด่านฝั่งโอสเมดเพื่อให้ชาวกัมพูชาที่ถูกผลักดันออกและชาวกัมพูชาที่ต้องการกลับประเทศตามปกติเดินทางข้ามแดนกลับโดยพบชาวกัมพูชาขนสัมภาระสิ่งของกลับประเทศช่วงสายวันนี้ประมาณ ห้าสิบ คนแม้จะยังพบตัวแทนคนไทยนำยาจากโรงพยาบาลเอกชนในตัวเมืองสุรินทร์ที่ผู้ป่วยฝั่งกัมพูชาจำเป็นและต้องได้รับยาไปรักษาต่อเนื่องแต่ก็ถูกปฏิเสธจากเจ้าหน้าที่กัมพูชาซึ่งปัญหานี้อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดโดยสื่อกัมพูชาได้นำเสนอข่าวที่บิดเบือนเรื่องการรับยาทำให้ทางการกัมพูชาระงับห้ามส่งยาให้ผู้ป่วยของตัวเองโดยไม่ทราบสาเหตุขณะที่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดพร้อมคณะลงพื้นที่ชายแดนที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมประชุมกับกองกำลังสุรนารีในการติดตามการปฏิบัติงานปรับปรุงเส้นทางในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารีมาตรการเปิดปิดด่านชายแดนใช้เวลาร่วม สี่สิบ นาทีก่อนขึ้นฮอกลับโดยไม่ให้สัมภาษณ์ส่วนบรรยากาศปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควายนักท่องเที่ยวก็เข้าเที่ยวชมอย่างต่อเนื่องแต่ไม่มากนัก กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่จะมีการลักลอบกระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติศุลกากรบริเวณพื้นที่ชายแดนด้านบ้านหาดพระจึงจัดกำลังพลออกลาดตระเวนเชิงรุกบริเวณเส้นทางที่คาดว่าจะใช้ในการเคลื่อนย้ายสิ่งของผิดกฎหมายพบชายฉกรรจ์ชาวสปป.ลาวสามคนกำลังแบกหามแท็กซี่รถยนต์และมีท่าทีต้องสงสัยว่าจะลักลอบนำข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านสปป.ลาวเจ้าหน้าที่แสดงตัวและเข้าทำการควบคุมตัวไว้พบแท็กซี่รถยนต์อีกจำนวนหนึ่งโครงและกระบะท้ายรถยนต์อีกจำนวนหนึ่งใบ วางอยู่ไม่ห่างจากจุดที่พบผู้ต้องหา เบื้องต้นยอมรับว่าชิ้นส่วนรถยนต์มาจากการขโมยรถของคนไทย แล้วมาแยกชิ้นส่วนเพื่อง่ายต่อการลักลอบนำข้ามแม่น้ำเหือง นายกฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบิทนายความของนายสมหมายอดีตทหารพรานต่อยทหารเขมรเปิดเผยถึงกรณีนี้ว่าพี่สมหมายจะไม่ออกมาขอโทษกับการกระทำดังกล่าวหากทางการกัมพูชาต้องการหรือประสงค์จะดำเนินคดีก็ขอให้มาดำเนินคดีฟ้องร้องที่ไทยเพราะเหตุเกิดขึ้นในพื้นที่ราชอาณาจักรไทยการกระทำความผิดเกิดขึ้นในประเทศไทยแม้ว่าผู้เสียหายจะเป็นพลเมืองของกัมพูชาเรื่องนี้คดีนี้ก็ต้องขึ้นศาลไทยเท่านั้นฝากถึงทางการกัมพูชาถ้าผู้เสียหายหรือทหารของคุณถูกกระทำขอให้มาฟ้องร้องต่อศาลประเทศไทยได้เลยในในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมก็จะพาพี่สมหมายไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.พนมดงรักหากลุงสมหมายรับสารภาพอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนก็สามารถเปรียบเทียบปรับได้หากทหารกัมพูชาไม่จบก็สามารถมาฟ้องศาลตรงได้คิดว่าตัวเองพิสูจน์ได้ว่าบาดเจ็บสาหัสก็ให้มาชันสูตรดำเนินคดีในไทยเท่านั้น
ไทยนิวส์เอเชีย ครบถ้วนข่าวทั่วไทยกับดิฉันเบญจมาศ อักษรวิทย์